สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ โอ้มาถึงฝนตกพอดี แต่วิวสวยมากมีหมอกลางๆให้เห็นด้วยนะคะ นี่นะคะวิวฝนตกต้องกางร่มนิดนึง นี่นะคะ วิวสวย เดินกลางสายฝนนะคะ นี่มาเดินริมเลยนะคะ เสียวๆนิดๆ ดูด้านหลังนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดินไปกลางร่มไป นี่นะคะดู ข้างหลังวิวสวยงาม นี่นะคะเพื่อนๆเขื่อนศรีนครินทร์ นักท่องเที่ยวเริ่มมากันเรื่อยๆ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูต่อนะคะ วันนี้พามาเดินชมนะคะ วิวนะคะ ด้านหลังเขื่อนศรีนครินทร์สวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็มาประมาณ ครั้งที่น่าจะครั้งที่ 3-4 แล้วนะคะ แต่ฝนตกมันจะเฉอะแฉะนิดนึง แต่ก็ไม่ร้อนนะคะ นี่นะคะวิวด้านหลังนะคะ สวยงามดูด้านหลัง วิวสวยงามมากนะคะ นักท่องเที่ยววันนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะ มากันเรื่อยๆ นี่นะคะวิวด้านหลังนะคะ ฝนตกเปียกเชอะแฉะ พาเดินเรื่อยๆ นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชอบมาการนะคะ มาหลายรอบแล้วการ ชอบธรรมชาติ ที่เที่ยวเยอะนะคะ เมืองกาญ นะคะ นะคะ เดินต้องระวังนิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูด้านหลัง เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็แป๊บนึงเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะคะ ไป วัดต่อ ค่ะ สวยงามนะคะ วิวด้านล่าง ของเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ แต่ฝนตกข้อดีอย่างหนึ่งคือแดดไม่ร้อน แต่มันจะเฉอะแฉะนิดนึง อ๋อ เห็นหมอกมีหมอกด้วยนะคะ โอ้ สวย เดี๋ยวพาไปชมที่อื่นต่อนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักเม็ดแล้วนะคะ ท่าทางจะต้อง ไปหลบฝนก่อนนะคะ เสียดาย ที่แรกกะจะเอาธรรมชาติเยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้ฝนตกเริ่มหนักแล้ว นะคะ นะคะ ต้องเดินกลับแล้วฝนตกหนักมากเลยอะค่ะ ค่ะ เริ่มหนักเม็ดขึ้นแล้ว มาช่วงหน้าฝนก็จะบรรยากาศแบบนี้ นักท่องเที่ยวเข้ามากันเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ชอบนะคะ ชอบเมืองกาญ ที่เที่ยวเยอะแล้วก็ไม่ไกล จากบ้านเท่าไหร่ เดินไปก็ต้องระวังไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเอาร่ม พิงร่มไว้ตรงนี้ นะคะ ถ้าไงเดี๋ยว ไปชม สถานที่สวยงามกันต่อเลยนะคะ